มื้อนี้กะนะครับ ผมอยู่อูนะครับ ผมมื้อนี้ฝนฟ้าก็บ่ค่อยเป็นใจปานใดนะครับมื้อนี้นะครับ ผมเฮาติดชุดยกมันอเนกประสงค์นะครับอยู่อูนะครับ แล้วก็มื้อแลงก็สิออกไปจังหวัดไอ้นครสวรรค์อำเภอเมืองนะครับ ติด เอ็ม หกสิบ นะครับ แต่ว่าเช้านี้เฮาติดของไอ้นี่ครับ ที่ที่ สามจุดห้าศูนย์ ของ นิวฮอนแลนด์นะครับ ตัวนี้นะครับ ยังบ่ทันแล้วดีนะครับเด้อเฮ็ดใจเย็นนะครับเพราะว่าเฮ็ดอยู่อูนะครับ สวยๆกันไปเลยนะครับ ผมนี่ สียังงามนะครับ นี่สีมันกลมกลืนนะครับ คันนี้ที่เป็นกระบอกสีเหลืองนะครับเด้อเฮาเฮ็ดกระบอกสีเหลืองให้นะครับ ตัวนี้ สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้สวยๆกันไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบแยกระบบแยก control ไมเบิดนะครับ ผมนะครับ มีหูจับมีหม่องใส่อันนู้นอันนี้ให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็ยูอูแล้วครับ เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นไอ้ของยันยันมานะครับ ตัวนี้ยันมาแล้วก็กำลังเทศของ เอ็ม หกสิบ อยู่นะครับ เอ็ม หกสิบ อยู่ที่ไอจังหวัดไอ้นครสวรรค์แล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบ ของจังหวัดไอ้ฉางเซาท่าท่าตะเกียบนะครับ เอ็ม หก เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม หกสิบ นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ โดยส่วนมากช่วงนี้นะครับกำลัง อันนี้คือเขาเจาะเจาะเฮ็ดอันนั้นนะครับเด้อเจาะไอ้ไทยไอ้หัวอัดจระบีนะครับ ให้ทั้งสองทั้งบนและล่างแล้วก็อัดบูทนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆกันไปเลยนะครับทรงมันสวยนะครับเหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับ อันนี้บ่ทันแล้วสมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวให้ผมเฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่ามันนี่ออกมาเป็นจังไดเพราะว่าทุกอย่างปกติเบิดนะครับใบดงใบดันปกติเบิดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งมาประมาณบ่โดนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้รถรถบ้าวนึกนะครับเด้อรถหมูกันรถหมูกันนะครับมาเห็นน้ำคนในหมู่บ้านงามบ่งามบ่จานสุดยอดบ่อัดถือหนังกันเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเลขที่ออกสิเนี่ยโอ้เลขที่ออกเลขที่ออกเอ้ยแจ๋วเลยแหละดิควน <laughs> อุ้ยใส่แว่นพอไปถอยออกไปนะครับ ไอ้นิวฮอนแลนด์นะครับสามจุดสามจุดห้าศูนย์เขาเอิ้นห้าสิบแรงบ่ครับนั่นแหละห้าสิบแรงนะครับตัวนี้นะครับ มันหลายยี่ห้อเพิ่นพี่น้องเลยบ่รู้เบิดปานใดดอก อันนี้เป็นห้าสิบแรงนะครับเด้อโอ้ยก็ใส่แว่นล้อเลยวะสุดยอดเลยพุ่นน่ะโอ้ยแจ๋วขนาดวะฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยอันนี้ เอ็ม หกสิบ นะครับเด้อ เอ็ม หก เอ็ม หกสิบ อยู่นครสวรรค์อำเภอเมืองนะครับนะครับงามหลายนิ่มครับนิ่มกระบอกใหญ่นะครับ กระบอกฟอร์ดนิ่มโอ้สูง <laughs> เป็นไงเนึกสบายเลยแหล้ว สูงกว่าทุกคันแหละ โคตรสูงเลยเนี่ย พูดอะพูดอะอุ้ย <laughs> รถใหญ่ครับรถใหญ่ <laughs> กูมาสั่งบักใส่แว่นครับแต่ว่า <laughs> ใส่แว่นรอโพด <laughs> สูบยาพร้อมเอ้า ใบดันใบดัน ใบดันใส่พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย ดันดินอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ดันดินอีกแล้ว คนคน <laughs> โอ้ดันดินอีก ยกล้อโชว์พร้อมครับเป็นไหนความแข็งแรงครับสุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ <laughs> งามนะครับงามงามหาสิบแรงนะครับเด้อ สวยเพิ่งติดเซ็ตมันมาดกระบอกสีเหลืองพร้อมนะครับแปลกตาดีนะครับ ใบดันก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สุดยอดนะครับ นี่ครับ โอ้ยปากนกแก้วไหมปากนกแก้วหัวมุมต้น <laughs> ถ้าหักแต่ปากนกแก้วไหม นะครับผู้ใดสนใจนะครับติดได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยนะครับ พูดละ ตั้งแต่ เอ็ม อันนี้ก็ เอ็ม หกสิบ นะครับที่ไปนครสวรรค์นะครับนี่ตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นหาสิบแรงนะครับ ที่ที่สามแล้วก็ หาศูนย์นะครับก็คือหาสิบแรงนะครับตัวนี้นะครับ ติดได้นะครับแล้วก็มีอยู่ อยู่อยู่ไสอ่ะ อยู่อุบลรัฐเพิ่นสั่งไว้อยู่แต่เพิ่นนั้นเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาปลายเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับผม ยกได้สูง เอ้ยสูงเลยว่ะ พูดนะ โอเคพี่น้องได้ไปพอกันอยู่จังหวัดนครสวรรค์กันต่อเลยนะครับ